ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีก่อน ช่วงนั้นผมทำงานเป็นพนักงานส่งของที่ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ มีอยู่วันหนึ่งผมต้องไปส่งของที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่กว่าจะเสร็จงานก็เกือบสองทุ่มแล้ว ด้วยความที่อยากกลับบ้านเร็ว ผมจึงตัดสินใจขับรถกลับทางลัด ที่ชาวบ้านแถวนั้นเรียกกันว่า ถนนสายเก่า บรรยากาศสองข้างทางตอนนั้นมันเงียบสนิท แสงไฟจากหน้ารถเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ผมมองเห็นถนนข้างหน้า สองข้างทางเป็นป่ารก สลับกับต้นจามจุรีขนาดใหญ่ ที่กิ่งก้านของมันยื่นมาปกคลุมถนนจนเหมือนอุโมงค์ ผมขับไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่มีรถสวนมาเลยแม้แต่คันเดียว ขับมาได้สักพัก ผมสังเกตเห็นไฟท้ายรถมอเตอร์ไซคันหนึ่งอยู่ข้างหน้า ผมเร่งความเร็วเพื่อจะขับตามให้ทัน เพราะรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาเล็กน้อย แต่แปลกมาก ไม่ว่าผมจะเร่งเครื่องไปเท่าไหร่ ระยะห่างระหว่างรถผมกับมอเตอร์ไซคันนั้น กลับเท่าเดิมตลอด พอมองดูชัดๆ ผมเริ่มเห็นความผิดปกติ คนขับมอเตอร์ไซคันนั้นใส่เสื้อผ้าสีทึมๆ และเขากำลังขับรถส่ายไปมาเหมือนคนเมา แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องเบรกกระทันหันจนตัวโก่ง คือตอนที่ไฟหน้ารถผมสาดไปถึงตัวเขา ผมเห็นว่า มอเตอร์ไซคันนั้นไม่มีล้อรถ มันกำลังลอยอยู่เหนือพื้นถนนประมาณหนึ่งคืบ ผมจอดรถนิ่งสนิท หัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาข้างนอก เงาร่างนั้นค่อยๆชะลอรถ แล้วจอดนิ่งอยู่ข้างหน้าผม ห่างออกไปไม่ถึงสิบเมตร เขายังคงนั่งคร่อมรถที่ไม่มีล้อคันนั้นอยู่ และเขาก็เริ่มหันคอกลับมามองผม เขาไม่ได้หันแค่ไหล่ แต่เขาบิดคอกลับมาด้านหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา โดยที่ตัวยังหันไปทางเดิม ใบหน้าของเขาขาวซีดและบุบเบี้ยว เหมือนถูกกระแทกอย่างแรง ดวงตาข้างหนึ่งหลุดออกมาห้อยอยู่ที่โหนกแก้ม เขามองมาที่ผม แล้วยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่กว้างไปถึงใบหู พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆ ที่ดังเข้ามาในหัวของผมโดยตรง
เขาค่อยๆยกมือขึ้น ชี้ไปที่เบาะหลังรถของผม ผมไม่กล้าหันไปมองในตอนแรก แต่ความรู้สึกเย็นวาบที่ต้นคอ มันบังคับให้ผมต้องเหลือบตาไปที่กระจกมองหลัง ในกระจกนั้น ผมเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่ที่เบาะหลัง สภาพของเธอเปียกโชกไปด้วยน้ำและดินโคลน เธอกำลังเอื้อมมือที่ผอมแห้ง มาที่คอของผม วินาทีนั้น ผมตัดสินใจเหยียบคันเร่งจนมิด รถพุ่งทะลุร่างมอเตอร์ไซคันนั้นไปทันที ผมรู้สึกเหมือนขับรถผ่านกองน้ำแข็งที่เย็นจัด ผมหลับตาหูหลับตาขับโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น จนกระทั่งเริ่มเห็นแสงไฟจากบ้านเรือนและร้านค้า ผมถึงกล้าที่จะหยุดรถ วันรุ่งขึ้น ผมได้รู้ความจริงจากชาวบ้านว่า ถนนเส้นนั้นเคยเกิดอุบัติเหตุรถตู้ชนกับมอเตอร์ไซค์ มีผู้เสียชีวิตคาที่หลายราย และจุดที่ผมเจอ ก็คือจุดที่มีคนตายบ่อยที่สุด จนเรียกกันว่าทางผีผ่าน ทุกวันนี้ ถ้าผมต้องไปกาญจนบุรี ผมจะยอมเสียเวลาเพิ่มอีกหนึ่งชั่วโมงเพื่อวิ่งถนนสายหลักเสมอ เพราะผมรู้ดีว่า บางครั้งทางลัดที่ดูเหมือนจะใกล้ อาจจะนำเราไปสู่ที่ที่ไม่ควรไป ตลอดกาล